สารสกัดน้ำหมักสมุนไพรก็ฉีด เคมีก็ฉีดแต่ว่าบ่ได้ผล มันเป็นจังไดบ่ต้นว่าสั่นมื้อนี้ครับผมมีคำตอบครับพี่น้องว่าทำไมมันถึงไม่ได้ผล สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับผมจะมาเว้าเรื่อง การดูแลรักษา เพลี้ยหนอน แมงต่างๆนะครับการฉีดพ่น สารน้ำหมักใช้เองหรือสารเคมีก็แล้วแต่ พี่น้องหลายๆคนถามเขามาว่า ใช้แล้วฉีดแล้ว หลายยี่ห้อหลายอย่างน้ำหมักก็ใส่แต่ว่าบ่ค่อยได้ผล มื้อนี้ครับผมสิมาเว้า บอกว่ามันเป็นแบบนี้เด้อครับ มันขึ้นอยู่กับเวลาการที่เราฉีด ว่าเราฉีดเวลาไหน นะครับเด้อ ถ้าแม่นว่า หนอน ผู้ลางคนก็ว่าให้ฉีดช่วงเช้า ผู้ลางคนก็ว่าช่วงเอ่อแลงช่วงเย็น เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะฉีดช่วงเย็นหรือช่วงเช้า ช่วงไหน มันจะได้ผลกว่ากันนะครับ ตามที่ผม ทำสวนมานะครับ หลายสิบปีมานี้ จากการสังเกต จากการใช้เอง ทั้ง น้ำหมัก สารไล่แมลงที่ทำเองแล้วก็ ทั้งสารเคมี บางครั้งมันก็จะเป็นต้องใช้นะครับเด้อ ก็เลยนำมาบอกกล่าว มาแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องได้รับฟังกันนะครับ คือสูตรตัวยาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นน้ำหมัก สมุนไพรที่เราหมักใช้เอง ไม่ว่าจะเป็นสารเคมีครับพี่น้อง จะให้ได้ผลมากที่สุด ให้ฉีดช่วงเย็น ตอนแลง หรือตอนหัวค่ำ นะครับ ฉีดตอนค่ำๆตอนมืดๆเนี่ย มันจะได้ผลครับพี่น้อง ได้ผล บ่ว่าจะเป็นสาร สกัดสารน้ำหมักเฮ็ดเอง บ่ว่าจะเป็นสารเคมีก็แล้วแต่เด้อครับเด้อ แนะนำให้ฉีด ช่วงเย็นหรือช่วงหัวค่ำ มันจะได้ผลนะครับเพราะว่า พวกแมลงแมงต่างๆนี่พวกหนอน มันสิออกหากินยามมื้อคืนครับพี่น้อง เราก็ต้องฉีดตอนแลง ถ้าว่าช่วงอื่นเด้ ช่วงอื่นก็ได้ ตอนเช้านี่ ตอนเช้าๆนะครับ แต่ว่า สายๆสวยๆขึ้นมานี่ ตะวันมันจะขึ้นนะครับตะเวนมันขึ้นแดดมันส่อง มันก็จะทำให้ ประสิทธิภาพของสาร ไม่ว่าจะเป็นสาร น้ำหมักใส่เองไม่ว่าจะเป็นสารเคมีนะครับ มันก็ จะค่อยๆเสื่อมสภาพ เพราะว่าแดดมันเผา ถ้าเราสังเกต เวลาเรา จะกินยา เราเจ็บไข้ได้ป่วยหมอให้ยา หรือ เป็นยาอื่นๆ เขาจะมีข่างขวดข่างสลากบอกว่าห้ามโดนแดด พวกสารเคมีก็เหมือนกันครับคือกัน สารหมักสมุนไพรก็คือกัน ถ้ามันโดนแดดเมื่อไหร่ ประสิทธิภาพ ฤทธิ์ของเขาก็จะค่อยๆเสื่อม ไปตาม ความร้อนแรงของแดดเผาครับพี่น้องเพราะฉะนั้น เวลาที่ฉีดเวลาที่ดีที่สุดตามที่ผม ใช้มาคือ ให้เป็นช่วงเย็นหรือช่วงหัวค่ำ ช่วงที่ไม่มีแดดนะครับ ช่วงนี้ จะได้ประสิทธิภาพ ชนิดที่ว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับพี่น้องดีที่สุด ดีกว่าเวลาอื่น เพราะฉะนั้น ให้พี่น้องมาฉีดช่วง ตอนแรกหรือว่าช่วงหัวค่ำด้วยครับเด้อ ตามที่ผม ทำสวนมาสิบกว่าปีนี่ ใช้ความสังเกตแล้วก็ประสบการณ์ในการใช้ พวกยาพวกสมุนไพรต่างๆในการดูแล ในการกำจัดเพลี้ยแมลงต่างๆให้กับ พืชผักในสวนนะครับ หลายสิ่งหลายอย่างพี่น้อง ผมจะฉีด ช่วงเย็น แล้วก็ช่วงหัวค่ำด้วยครับเด้อ ก็ พี่น้องก็ลองเอาไปใช้ นะครับ เอาไปเฮ็ดเบิ่ง ปรับเปลี่ยนเวลาใหม่ที่ท่านฉีด เปลี่ยนเวลามาเป็นช่วงเย็นนะครับ แล้วให้สลับตัวยาด้วย นะครับถ้าแม้นว่าพี่น้องใช้ยา เคมีก็สลับตัวยาสลับกลุ่มยาในการฉีดพ่น มันจะได้ผลนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องสุภูสุคนนะครับที่ติดตาม บ่าวต้นเดอะซีรีส์นะครับ มีคำถามหยังก็ฝากไว้ที่ใต้คลิปด้วยครับเด้อ ผมก็จะฝากมาตอบให้นะครับว่างจากเวียกจากงานครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ